สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับผมบัลลังก์ทางช่องเกษตรสั่งได้อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่ ไร่อ้อยท่านผู้ชมนะครับ อ้อยแปลงนี้นะครับปลูกช่วงต้นเดือนธันวานะครับ จนถึงตอนนี้ก็คือวันที่สิบเมษายนท่านผู้ชมฝนเพิ่งตกนะครับฝนเพิ่งตกแล้วก็อ้อยเพิ่งจะได้ รับน้ำฝนนะครับ แต่ว่าที่พาท่านผู้ชมมาดูนี่ก็คือจากที่ผมได้ทำคลิปการปลูกอ้อยก็คืออ้อยแปลงนี้นะครับ ใช้สารปรับสภาพดินโดยที่ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีรองพื้นนะครับก็คือใช้สารปรับสภาพดินรองพื้นนะครับเพราะอะไรเพราะว่า ช่วงที่เราปลูกอ้อยเนี่ยนะครับ อ้อยยังไม่มีรากนะครับเราใส่ปุ๋ยเคมีเนี่ยก็จะทำให้ไนโตรเจนระเหยทิ้งนะครับทำให้เราสิ้นเปลือง เราใช้สารปรับสภาพดินแทนนะครับ พามาดูว่า ผ่านพ้นแล้งมา ตั้งแต่ธันวามกรากุมภาจนถึงเดือนเมษานะครับ สิบเมษาฝนเพิ่งลงมา อ้อยก็อย่างที่เห็นท่านผู้ชมเขียว งามนะครับตั้งแต่ช่วงแล้งจนถึงตอนนี้ก็คือ อ้อยจะยังเขียวอยู่นะครับไม่เหี่ยว คือผ่านแล้งมาได้นะครับ เนื่องจากว่าการปลูกในช่วงแรกเนี่ยดินมีความชื้นนะครับ แต่ถ้าเราใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ยนะครับ ถ้าเราปลูกเนี่ยเมื่ออ้อยไม่มีรากพอพอเราใส่ปุ๋ยเคมีลงไปนะครับปุ๋ยเคมีก็ระเหยทิ้งไป กว่าอ้อยที่จะมีรากที่จะดูดเอาปุ๋ยไปกินได้เนี่ยก็ทำให้ปุ๋ยระเหยทิ้งหมดแล้วก็ทำให้ดินเนี่ยแข็งนะครับในส่วนที่ปุ๋ยเคมียังไม่ถูกดูดไปใช้นะครับก็จะทำให้ตกค้างแล้วก็ดินนี่แข็งนะครับในกรณีที่เราใส่ปุ๋ยเคมีรองพื้นนะครับแต่ถ้าเป็น สารปรับสภาพดินที่ทางไร่ใช้ก็คือ จะไม่มีการระเหยทิ้งนะครับ พอฝนตกมา ตัว สารปรับสภาพดินเนี่ยก็เปื่อยนะครับ ก็ทำงานพืชก็ได้กินนะครับตอนนี้ก็คือรอรอที่จะ ใส่ปุ๋ยเคมีท่านผู้ชมช่วงนี้ก็คือใส่ปุ๋ยเคมีสูตร ที่ตัวหน้าสูงหน่อยเพราะว่าจะช่วยเรื่อง ให้ให้ให้ข้อให้ป้องให้ข้ออ้อยเนี่ยนะครับยืดยาวนะครับ ตอนนี้ใบอ้อยคลุมหมดแล้วครับท่านผู้ชมนะครับตามที่เห็น ก็คือทั้งแปลงเนี่ยเขียวงามดีมากนะครับ ใบอ้อยเนี่ยคลุมดินหมดละผ่านพ้นแล้งมาได้เนี่ยก็ถือว่าโชคดี นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า เราปลูกอ้อยหรือว่าทำไร่เนี่ยนะครับก็ต้องอาศัยธรรมชาติเป็นหลักก็คือฝน เราไม่รู้ว่าฝนเนี่ยจะลงมาตอนไหนนะครับจะตกตอนไหนนะครับ เพราะนั้น การที่เราใส่ปุ๋ยเคมีเนี่ย โดยที่พืชยังไม่มีรากเนี่ยนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยสิ้นเปลืองโดยเปล่าประโยชน์นะครับตอนนี้ อ้อยมีรากแล้วนะครับพร้อมกินปุ๋ยแล้วจะฉีดทางใบ ช่วยด้วยหรือว่าจะใช้เฉพาะปุ๋ยทางดินก็ได้นะครับเดี๋ยวเราไปเดินดู แปลงอ้อยกันท่านผู้ชมดูข้างในกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ที่เห็นอยู่นี้ ก็ราวๆสิบไร่นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูกันครับระหว่างแถวท่านผู้ชมอันนี้คือ แถวอ้อยที่ปลูกนะครับอันนี้คือร่อง ระหว่างแถวนะครับร่องระหว่าง ระหว่างแถวอ้อยนะครับนี่ครับ คือใบอ้อยคลุมหมดแล้วท่านผู้ชม ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเลยครับ ดูลักษณะของ หน่ออ้อยนะครับก็หน่อใหญ่หน่ออ้วนดีท่านผู้ชม หน่อใหญ่หน่ออ้วนนะครับ นี่คือ ลักษณะของอ้อยที่ผ่านพ้นแล้งมาได้นะครับ เดินดูกัน เป็นดินทรายท่านผู้ชมพื้นที่ตรงนี้ไร่แปลงนี้เป็นดินทราย นะครับ ก็จะ มีปัญหาเรื่อง อดินเนี่ยดินทรายเนี่ยนะครับในช่วงหน้าแล้งจะร้อนมากนะครับท่านผู้ชม จะร้อนมาก แต่ ถ้าเราใส่สารปรับสภาพดินเนี่ย ตัวสารปรับสภาพดินเนี่ยจะจะไม่จะไม่เป็นอันตรายต่อ ต่อหน่อของอ้อยหรือตาอ้อยนะครับ แต่ถ้าปุ๋ยเป็นปุ๋ยเคมี ถ้าเราใส่ช่วงที่อ้อยยังไม่มีรากเนี่ยนะครับหรือว่าดินไม่มีความชื้นพอเนี่ย ปุ๋ยเคมีก็จะทิ้งโดยโดยเปล่าประโยชน์แล้วก็จะเป็นปัญหากับเรื่องของ การงอกของอ้อยด้วยนะครับท่านผู้ชม จะทำให้หน่อของอ้อยเนี่ย เน่าได้นะครับ แต่สำหรับสารปรับสภาพดินจะไม่มีปัญหาเรื่องนี้นะครับ นี่ครับดูลักษณะของ อ้อย ที่ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีนะครับใส่เฉพาะสารปรับสภาพดิน ท่านผู้ชม ตรงนี้เนี่ยดูครับท่านผู้ชมก็ สูงมากแล้วครับระดับเอวแล้ว นะครับ ดูหน่ออ้อยครับ หน่ออ้อยที่ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีท่านผู้ชมหน่อใหญ่หน่ออ้วนนะครับ หน่อใหญ่หน่ออ้วน การแตกหน่อก็ถือว่าดีนะครับเพราะว่า เรายังไม่ได้ใช้ อะไรเสริมเลยปุ๋ยฉีดก็ไม่ได้ใช้นะครับ การปรับสภาพดินเป็นตัวเดียวที่เราใช้นะครับ ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับ ในดินทุกประเภทนะครับท่านผู้ชมสำหรับสารปรับสภาพดินคุณสมบัติของสารปรับสภาพดินที่ดี ต้อง แตกตัวง่ายนะครับย่อยสลายง่าย นะครับ นี่ครับท่านผู้ชมลองดูแถวอ้อยระหว่างแถวอ้อยเนี่ยนะครับ ก็จะคลุมกันหมดแล้วครับแทบจะไม่เห็นดินเลยท่านผู้ชม นี่คือ อ้อยที่เพิ่งได้รับน้ำฝนนะครับ ยังไม่ได้ใส่ ปุ๋ยเคมี ลักษณะของใบอ้อยก็ใบใหญ่ท่านผู้ชม ผ่านพ้นแล้งมาท่านผู้ชม ตามปกติแล้วถ้าหากว่า อ้อยที่ได้รับน้ำตลอดเวลาหรือว่าตลอดช่วงที่ ปลูกลงดินเนี่ยนะครับอ้อยเนี่ยจะมีข้อแล้วท่านผู้ชมเพราะว่า ระยะเวลาประมาณสี่เดือนห้าเดือนเนี่ยอ้อยน่าจะมีข้อแล้ว แต่ว่าเนื่องจากว่าตรงนี้ต้องอาศัยน้ำฝนนะครับ เพราะนั้น อ้อยไม่ตายเนี่ยก็ถือว่าดีแล้วครับท่านผู้ชม ดูต้นนี้ดูหน่อนี้ครับ สำหรับกออ้อย หน่อนี้ก็หน่ออ้วนสมบูรณ์ดีท่านผู้ชม นะครับ ข้อดีก็คือเราไม่ต้องสิ้นเปลืองเรื่องปุ๋ยเคมีในช่วงแรกๆนะครับ ถ้าหากว่าอ้อยเรา ไม่งอกหรือว่าอ้อยตายเนี่ยต้องไถทิ้งเนี่ยเราก็ไม่ได้ทิ้งปุ๋ยนะครับ เพราะว่าปุ๋ยเคมีเนี่ยก็จะราคาสูง ใส่ในช่วงที่พืชมีราก พืชสามารถดูดไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ จะดีที่สุดนั่นก็คือการใช้ปุ๋ยเคมีให้เกิดประโยชน์นะครับ แต่ถ้าพืชไม่มีรากใส่ยังไงก็ ไม่เกิดประโยชน์ท่านผู้ชม มาดูอ้อยที่ขาดน้ำท่านผู้ชมลักษณะเนี่ยครับ คือจะเห็นว่าใบแห้งนะครับใบเหลือง นะครับลักษณะของอ้อยที่ขาดน้ำช่วงที่ ร้อนช่วงมกรากุมภานะครับมกรากุมภาเนี่ยถึงมีนาเนี่ยแดดจะร้อนมากนะครับ น้ำก็ ไม่มีที่จะลดอ้อยนะครับ ดินแล้วเป็นดินทรายเนี่ยดินจะดินจะร้อนมากนะครับไม่เหมือนดินที่เป็นดินเหนียวหรือดินร่วนอย่างอื่นนะครับดินทรายเนี่ยดินจะร้อนมาก อ้อยจะตายง่ายมากครับ นี่ครับ นี่คือลักษณะของใบที่แห้งที่ขาดน้ำช่วงแล้งนะครับ แต่ถ้าผ่านพ้นมาได้อย่างนี้ก็คือ รอดแน่นอนนะครับฝนตกมาพอดี ใส่ปุ๋ยเคมีปุ๊บเนี่ยนะครับอ้อยก็จะยืด ขึ้นอีกนะครับ ก็ถือว่าผ่านเกณฑ์นะครับถ้าอ้อยไม่ตายช่วงหน้าแล้งเนี่ยนะครับ และนี่ก็คือเหตุผลนะครับที่ทำไมเกษตรสั่งได้ ถึงพยายามนำเสนอเกี่ยวกับ สารปรับสภาพดินนะครับมีประโยชน์ยังไงกับไร่อ้อยนะครับในทุกดินจะมีปัญหาที่แตกต่างกันนะครับ แต่ก็ปัญหาต่างๆเนี่ยนะครับที่เกิดขึ้นก็เกิดจากเหตุผลคล้ายๆกันนะครับท่านผู้ชม อย่างเช่นดินแน่นดินดานอย่างนี้นะครับดินเหนียวก็มีปัญหาดินทราย ก็มีปัญหาเรื่องดินดานเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมเกิดจากอะไรเกิดจาก การตกค้างของปุ๋ยเคมีที่พืชไม่สามารถที่จะดูดไปใช้ ประโยชน์ได้ทั้งหมดนะครับ การตกค้างเนี่ยนะครับท่านผู้ชม เราไม่สามารถ ที่จะรู้ได้ว่า ตกค้างมากน้อย แค่ไหนนะครับถ้าจะรู้ก็ต้องเอาจะต้องเอาดินของไร่แปลงนั้นๆเนี่ยนะครับหรือจุดนั้นเนี่ย ไปเข้าห้องแลบไปตรวจ ก็จะใช้เวลา เพราะฉะนั้นวิธีที่ง่ายที่สุดในการที่จะ คาดเดา ก็คือ จากเจ้าของ ไร่จากผู้ทำไร่เนี่ย ก็จะมองเห็นความเปลี่ยนแปลงของดินนะครับที่เราเพาะปลูกอยู่นั่นก็คือ หนึ่งเวลาที่เราไถขึ้นมาเนี่ยดินจะจับก้อนเป็นก้อนแข็งไหมนะครับ ดินที่เป็นดินแน่นดินดานจับก้อนเป็นก้อนแข็งหรือเปล่าแล้วก็การซึมของน้ำเนี่ยดีแค่ไหนหมายถึงฝนตกลงมาปุ๊บเนี่ยนะครับถ้าเราเอา จอบไปขุดลงไปเนี่ยนะครับ บางที่เนี่ยฝนตกแรงมาก เอาจอบขุดเนี่ย ปรากฏว่าหน้าดินเนี่ยเปียกแต่ข้างล่างเนี่ยยังเป็นผงดินยังแห้งอยู่เพราะว่าน้ำไม่สามารถที่จะซึมลงไปในชั้นดินได้นะครับก็อยู่เฉพาะหน้าดิน แล้วก็ จะ ไหลทิ้งไปหมด ดินไม่สามารถอุ้มน้ำนั่นเองท่านผู้ชม ลักษณะนี้จะเป็นดินทรายหรือว่าดินเหนียวหรือดินประเภทไหนก็จะเกิดเหมือนกันนะครับ ปุ๋ยเคมีไม่ใช่ไม่ดีนะครับปุ๋ยเคมีเป็นสิ่งที่เราจะต้องใช้แต่ว่าต้องใช้ให้เหมาะสมแล้วก็ใช้ให้ถูกช่วงเวลานะครับ แล้วก็ไม่ใช้มากเกินไปท่านผู้ชม คือถ้าเราใช้ถูกต้องถูกวิธีถูกเวลานะครับเราจะได้รับประโยชน์จากปุ๋ยเคมีนะครับ แต่ถ้าเราใช้ไม่ถูกช่วงไม่ถูกเวลานะครับ ใช้เยอะเกินไป สิ่งที่ได้กลับมาก็คือทำให้เรา เสียประโยชน์ที่จะได้รับ จากการใช้ปุ๋ยเคมีไม่ว่าจะเป็นการสิ้นเปลืองโดยเปล่าประโยชน์นะครับ แล้วก็ทำให้ดินเกิดปัญหาเกิดเป็นดินแน่นดินดาน นะครับธาตุอาหารโดนตรึงพืชไม่สามารถที่จะดูดไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ เกิด สร้างให้ทำให้ดินเนี่ยเป็นกรดนะครับเพราะฉะนั้นสารปรับสภาพดินเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ สำหรับ ดินต่างๆที่มีปัญหาสามารถใช้สารปรับสภาพดินเนี่ยนะครับ ช่วยในการที่จะ แก้ปัญหาเหล่านี้ท่านผู้ชม จริงๆแล้วมันก็มีหลายวิธีที่เราจะใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นเติมอินทรีย์วัตถุอะไรต่างๆที่เราสามารถหาได้นะครับ แต่แน่นอนว่าการที่จะหาปุ๋ยอินทรีย์หรือว่าปุ๋ยคอก มาเติมในไร่ทุกแปลงเนี่ยนะครับ มันเป็นไปได้ยากที่จะให้ทั่วทุกแปลงนะครับเพราะว่าอินทรีย์วัตถุเหล่านั้นเนี่ยก็มีอยู่จำนวนจำกัดมีอยู่น้อย บางท่านก็อาจจะหาได้แต่บางท่านก็อาจจะหายากเพราะฉะนั้นการใช้สารปรับสภาพดินร่วมด้วยเนี่ยก็ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาที่ ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับท่านผู้ชมโดยเฉพาะ เรื่องดินแน่นดินดานแล้วก็เรื่องของ ค่าความเป็นกรดในดินนะครับเพราะว่าสารปรับสภาพดินเนี่ย ที่ใช้เนี่ยก็จะมีค่าความเป็นด่างถ้าเราใช้ลงไปในดินเนี่ยก็จะปรับค่าความเป็นกรดก็คือดินเปรี้ยวนั่นเองนั่นผู้ชมนะครับ เพราะนั้นนี่คือ ผลลัพธ์ที่ได้จากการ ใช้เพียงสารปรับสภาพดินนะครับ ในไร่แปลงนี้ในการปลูกอ้อยนะครับไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมี ส่วนที่ตกค้างในดินเนี่ยนะครับพืชไม่สามารถที่จะดูดเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ นี่คือความรู้ที่ได้มาจากท่านอาจารย์กฤติบูลเทศชาลีนะครับ นำไปใช้ประโยชน์ไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่าธาตุอาหารเนี่ยต้องการไนโตรเจนในการที่จะนำพาไปสู่พืชนะครับพอเราใส่ปุ๋ยเคมีลงไปเนี่ยไนโตรเจนระเหยทิ้งก่อน เหลือฟอสฟอรัสโพแทสเซียมซึ่งอยู่ในดินไม่มีตัวช่วยในการที่จะนำพาไปหาพืชนะครับ เพราะฉะนั้นตัวที่จะช่วยก็คือ สารปรับสภาพดิน นั่นเองท่านผู้ชม สำหรับท่านใดที่ใส่ปุ๋ยเคมีรองพื้นแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะ ใส่สารปรับสภาพดินเนี่ยหว่านตามข้างหลังได้นะครับหว่านตาม รอบหลังได้นะครับเพื่อที่จะไปให้คลายธาตุอาหารที่ยังตกค้างในดินอยู่ให้พืชได้กินอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้คือคุณสมบัติของ สารปรับสภาพดินนะครับใช้ถูกวิธีนะครับใช้ถูกเวลาแล้วก็เกิดประโยชน์เต็มที่นะครับเราไม่สูญเสียเงินทองเราไม่สิ้นเปลืองโดยเปล่าประโยชน์แต่ถ้าเราสักแต่ใช้ไม่ได้คำนึงถึงว่าจะได้เกิดประโยชน์หรือเปล่านี่อันนี้คือ ต้องระวังครับทำให้สิ้นเปลืองนะครับ เพราะว่าอาชีพเกษตรกรเนี่ยนะครับมีความเสี่ยง เสี่ยงตั้งแต่เราเริ่มปลูกเนี่ยนะครับ ฝนฟ้าจะตกหรือเปล่าจะงอกหรือเปล่า นะครับแล้วก็ พอเก็บเกี่ยวเราก็ต้องมาเสี่ยงเรื่องราคาอีกนะครับ ก็ไม่รู้ว่า ผลผลิตจะราคาเท่าไหร่จะดีหรือเปล่าก็บอกไม่ได้เพราะฉะนั้น อาชีพเกษตรเป็นอาชีพที่ค่อนข้างจะเสี่ยงเพราะฉะนั้นเราควรที่จะ ลดความเสี่ยงในส่วนที่เราสามารถลดได้นะครับสามารถที่จะ ประหยัดค่าใช้จ่าย นะครับ แล้วก็ ให้เกิดประโยชน์สูงสุด กับเงินที่เราจ่ายจ่ายไปในการที่จะซื้อปุ๋ยหรือว่าใส่ปุ๋ยเพื่อบำรุงพืชนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับกับบรรยากาศไร่อ้อยท่านผู้ชมนะครับคลิปหน้าจะมีอะไรก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืม กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องครับ สำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ